ขับรถ
อ้าว ขับรถได้ไงอ่ะ แทน
จะได้ก็จะได้
ขับรถจังไดครับ ยังสั้นนะ ยังสั้น
Huh?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพา แอดเมียออกไปด้านนอกกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยทุกคน เราต้องเลือกชุดก่อนนะครับผม นี่ครับผม ตู้เสื้อผ้าอัตโนมือก็คือสามารถหยิบได้เลยนะครับ นี่ครับเสื้อที่จะใส่ออกไปด้านนอกนะครับผม ลาจาอิมบูนะครับผม นี่ตำนานสายฟรี
Okay.
แต่งตัวแล้วนะครับผมชุดที่เราใส่ไปก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ครับผม เป็นไงทุกคนเท่หรือเปล่านะครับผม ชุดออกงานครับผม บอกตรงๆเลยนะครับผมงานนี้ไปแค่ร้านค้าหมู่บ้านนะครับผม เนี่ยทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านผมนะครับ อันนี้คือแบบเป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมมาถ่ายนะเพราะปกติผมไม่เคยถ่ายนะทุกคน อันนี้คือทางเข้าบ้านนะครับผม นี่คือแบบบรรยากาศนะครับนี่คือบ้านที่ผมอยู่นะทุกคน ก็เป็นบ้านทั่วไปนะทุกคน มีหลังคานะครับผม และนี่ขาดไม่ได้นะทุกคนนี่โรงจอดรถนะครับ เนี่ย นี่โรงจอดรถนะครับ นี่คือรถแต่งสุดเท่ทุกคนคันแรกในชีวิตนะครับผมที่ เดี๋ยวนี้มีผ้าคลุมด้วยนะเดี๋ยวออกก่อนแล้วกันนะผม รีวิวยางรถนี่ครับผม ดู ทุกคน รถคันนี้คือเป็นรถที่แบบ อยู่กับเรามานานนะทุกคนตั้งแต่สมัยตอนที่ผมยังเป็นคน แอดลูกเข้ามาก่อนเลยครับผม นี่แอดลูกเข้ามาก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับผมน้องแทนแทน สวัสดีครับอ้าวแปลกๆนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร นี่แหละครับชีวิตผมนะครับผมก็เป็นคนธรรมดานะครับทั่วไปเลยทุกคนไม่ได้หรูหราอะไรนะครับผมก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะครับผมบรรยากาศหน้าบ้านก็สดใสนะทุกคนใครมาอยู่ก็น่าจะมีความสุขใครชอบคลิปนี้ก็ฝากขอใจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาต่อ EP 2ให้ครับ